น้องปูเต้
ไป
น้องปูเต้ดีดน้องปูเต้ดูดมามา
สวย สวย
ถ้าวันนี้อาจารย์บอสมาดูเราจะ
แต่ละอย่าง เนี่ยบอลมันพันกันน่ะมันแลกกันตลอดแหละทีว่าใครคมกว่าแค่นั้นเอง
ออกสื่อทั้งนั้น
ง่ายไป ง่ายไปลูกง่ายไป
อุ้ย
ไป
มือขาจัด
เยี่ยมมากอาร์มอาร์มเล่นไปเล่นมาเล่นกองหลังดีกว่ากองหน้าอีกนะอาร์มเนี่ยเอ้ยเล่นเล่นดีกว่ากลาง
อืมมันไม่เห็น
เฮ้ย เต้กี่ตัวเต้ มีอีกเปล่า
เป็นกองหลังที่เล่นกองหน้าได้นิดหน่อย แต่กองหลังเล่นไม่ได้เลย
เราจะเจอชนะ
ฮะ
เราจะเจอชนะ
ไม่รู้แต่เจอพี่อาร์มมาเคยถ่ายรูปด้วยนะพี่อาร์มอะที่ที่
เออไม่มีคนไปซ้อนอีกคนนึง
เคยถ่ายรูปพี่อาร์มที่ไทยเบฟใช่ไหมน้องผมที่เราไปแข่งไทยเบฟอะเราถ่ายรูปพี่อาร์ม
ประตูกู
โน้ต
สุประชัยใจเห็ด
เหลืออีกสองนาทีลงไปแทนเขานะ
จัดไปครับ
เกมมันซีเรียสแต่ที่ต้องการที่เราจะได้ไม่ต้องมาพะวงหลังเข้าใจไหมเราเล่นกันไม่ได้นะ
แล้วที่เหนียวไปที่ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่ผมส่งใครมา สายใหม่อะพี่
โอเคมันเป็นเขาบอกว่าต้องรอดูก่อนเขาสมัครช้า เวลาให้ลงชื่อพวกเราแบบชอบเป็นโรคอะไรกันนะพี่ก็ไม่เข้าใจเนี่ยผมจะพาไปเตะกับสาระเนี่ยพวกเราก็ใส่ชื่อกันช้า
คุมบัง
ไม่ได้แขก
ลงชายทิศทางมาก่อนความแรงเหมือนใครนะเมื่อเช้าเนี่ยไอ้ไอ้ที่ลูกจะจอดแล้วไปเตะแรงไอ้ใครนะ
ปังปอน
แดซัน
อ่าปังปอนเหมือนกันเด้เลย
ลูกบอลเล่
เขาจะไปเตะทำไมปังปอนตะกี้งงมากจังหวะนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้เสียแล้วเข้า
แล้วไปไหนแล้วกลับยัง ยังครับ ปังปอนปัง
นั่งกินมาม่าผมอยู่
ปังปอนเล่นบอลเหมือนกดดันตัวเองเกินไปมันกินเฉยๆเนี่ยตัวนี้ไม่กดดันเลย
หน้าตึงจัด
โว้ยโอ้ เยี่ยมมาก
เสือเสือเสือ ไอ้เสือ
เต้มามีกี่ตัวเต้
เยี่ยมมากเลย
ใส่มากี่ตัวสิบหกตัวหรือเปล่า
ไปเล่น เสื้อลายนี้มันเหลืออย่างเดียวตอนนี้เสื้อลายมันเหลือแค่ความคมในการจบสกอร์เฉยๆ
สิบหกแรงม้า
มาเร็วจังรีบเหรอ
เราเรียกว่าหลังหลงง่ายไปเดี๋ยวไม่ต้องลงก็พี่เขาซีเรียสเดี๋ยวลงก่อนสกอร์เดี๋ยวมันก็ลงตามมันเองหมดเลยว่าไงเชนเพชรด้านข้างเพชรด้านข้างสอนตัวหนึ่งข้างหลัง
เซลูบิธง
เอาไปไปไป
นี่ไปล้อเขาทำไม
เสียงเขาแปลกๆเลยเหมือนผู้หญิงเลย
ต้องเห็นเขา story ไง
ทำไม
กูยังเสียวอ่ะ
รออะไร
ปล่อยนะพวกนาย ปล่อยนะ
ครับเฟซเขาชื่ออะไร
ไปไป
เอามาคอนจริงแล้ว
ง่ายไป ง่ายไป
เอออย่างนั้นนะ
อาคมอย่าจี้ดิอาคม
อย่าไปว่าเขาเขาดี
โฟโฟบีบหลังโฟ
ไส้ก๋อย
เล่นเล่นเล่น
อ่ะเรียบร้อย
ไอ้ดูเพื่อน
ไปเล่นไปเล่น
เล่นไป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 
ตะคริวกิน
ตะคริวมาแล้วตะคริวมาแล้ว เข้าคิวมาแล้ว
ยงเครียดเลย
อย่าตีอัดอย่าตีอย่าตีอัดนะอย่าตีอัด
โอ้ย
โอ้ย
เกาหลีบวกหนึ่ง
เข้าคนหนัก
กังฟูเซียวลินยี่มาอีกแล้ว
ที่นัดสองปะเนี่ย
เรียบร้อยบอกแล้วว่านายออกมาอย่างนั้น
ปอยปอย บายบาย
ก็ปล่อย